สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในของตัวแอปพลิเคชันที่ไม่จ่ายเงินแล้วนะครับ ถือว่าช่วงแรกๆในของตัวแอปนี้ยังจ่าย แต่ว่าในณตอนนี้ในของตัวแอปนี้มันไม่จ่ายเงินแล้ว และผมก็ได้ทำการถอนเงินนะครับ รอเกินจำนวนวันที่เขากำหนดนะครับว่าจะจ่ายนะ แต่ รอแล้วนะครับมันเกินเวลาที่เขากำหนดเอาไว้แล้ว เงินก็ยังไม่เข้าในของตัวแอปนี้ก็ถือว่าไม่จ่ายแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็จะเป็นในของตัวแอป BlingNews นะครับ ตัวแอปนี้กันเลยนะใครที่มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันได้เลยนะครับ ในของตัวแอปหาเงินฟรีนะครับ เข้ามาในของตัวแอปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในของรูปที่ผมแคปมานะ เนื่องจากว่าในของตัวแอปผมเข้าไปแล้วนะฮะมันค้างนะฮะผมก็เลยแคปมาแล้วกันนะครับ ก็คือรายการพวกนี้จะเป็นในของรายการในการล็อกอินต่างๆเนาะนี่ก็เข้ามาแล้วนะ ผมเคยถอนไปแล้วนะครับ เมนูในการถอนคืออยู่ตรงนี้ ผมก็ทำการกดเข้าไปนะครับ ก็จะโผล่มานะครับในการถอนเงินนะครับ คือตรงนี้เลยการถอนเงินของมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ10 บาท 30 250 บาทเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ส่วนของประวัติการถอน คือถอนแล้วเงินไม่เข้านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือวันที่ผมถอนนะ อันนี้คือจำนวนเงินที่ผมถอนไป นี่ครับ ผมถอนเงินไปในของวันที่ 26 นะครับ เดือน 8 นะ ปี 2022 เวลา 6:16 น. 30 บาทนะครับ แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ 30 หรือ 29 นะฮะ วันที่ 30 ใช่ไหม เงินไม่เข้านะครับ เขาบอกว่าถอนเงินน่ะรอประมาณ 1-3 วันนะครับ เงินถึงจะเข้า อันนี้คือวันที่ 30 แล้วนะฮะ เงินไม่เข้า ก็แสดงว่าในของตัวแอป BlingNews นี้นะครับ ไม่จ่ายแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนทำการ หยุดเล่น แล้วก็ลบแอปพลิเคชันนี้ทิ้งได้เลยนะ เมื่อก่อนที่ในของตัวแอปนี้เปิดมาใหม่ๆ ก็จ่ายเงินนะครับ เพราะว่าผมถอนเงิน 30 บาทตรงนี้กับ100 บาท และ 30 บาท 30 บาทตรงนี้ ผมถอนเงินผมได้รับเงินจริงนะครับ ในของวิดีโอเก่าๆถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะว่ามันจ่ายจริง แต่ว่าช่วงหลังๆนี้ในของตัวแอปนี้ไม่จ่ายเงินแล้ว ผมทำการถอนเงินไปเงินไม่เข้า นะครับ เงินไม่เข้า ก็แสดงว่าในของตัวแอปนี้ไม่จ่ายแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราทำการลบในของตัวแอปนี้ทิ้ง แล้วก็เลิกทำในของตัวแอป BlingNews นี้กันเลยนะครับ เข้ามานะครับใน ตั้งค่าเนาะเข้ามาในของแอปพลิเคชัน และเราไปหาในของแอปพลิเคชันเนาะก็คือตัวแอป BlingNews นะครับ เพื่อทำการกดล้างข้อมูลและทำการถอนไปเพื่อที่จะไม่มีข้อมูลเหลือ นะครับอยู่ในของมือถือของเรา หรือคือให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะกินพื้นที่มือถือของเราให้น้อยที่สุดนะครับ ก็จะเป็นของแอป BlingNews นะครับปุ๊บนี่ก็ทำการกดเข้ามานะให้เราทำการหานะฮะของผมอยู่ตรงนี้มันใช้ประมาณ 81 MB นะฮะก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ กดมาแล้วก็กดไปตรงที่เก็บข้อมูลเพื่อทำการล้างข้อมูลของตัวแอปนี้ทิ้งได้เลย ตรงนี้ล้างข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะประหยัดว่าพื้นที่ในของมือถือของเรานะครับ ล้างข้อมูลเสร็จแล้วก็ทำการกดถอนการติดตั้งได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะ เลิกเล่นในของตัวแอปนี้แล้ว มันไม่จ่ายเงินแล้วนะฮะประมาณนี้เลยละกันนะครับ ถอนเป็นที่เรียบร้อยฮะ นี่ครับตัวแอปก็หายไปแล้วนะในของแอป BlingNews นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังเล่นในของตัวแอปนี้อยู่ก็มาทำการเตือนทุกคนนะว่าให้ทำการ หยุดเล่นแล้วก็ลบแอปทิ้งได้เลยนะครับ มันไม่จ่ายเงินแล้วนะครับในของตัวแอป BlingNews นี้นะครับ ก็ตามนี้เนาะ วันนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แค่จะมาบอกทุกคนว่าในของตัวแอปนี้ไม่จ่ายเงินแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PA ด้วยละกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ